มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งหน่อย เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
ค่ะ
ใครมีคนเฒ่าคนแก่ต้องดูแลเขาอย่างดีนะ
ค่ะ
คุณตาท่านนี้จริงๆเป็นอดีตนักเขียนแล้วก็นักวาดภาพศิลปะชื่อดังมาก ในสมัยก่อนเนี่ยจะรู้จักกันในนามเสน่ห์ธนารัตน์สลิดฮะซึ่งบอกว่ามีผลงานโด่งดังถูกโพสต์เอาไว้ในเพจเรารักสุวินทวงศ์ฮะตอนแรกเนี่ยครอบครัวกำลังตามหาคุณตา คุณตาท่านนี้เนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาแล้วครอบครัวติดต่อไม่ได้เลยเปิดภาพโพสต์ขึ้นมาก่อนฮะภาพโพสต์เนี่ยเรารักสุวินทวงศ์เขากำลังประกาศตามหาบอกว่าตามหาญาติใครรู้จักคุณลุงท่านนี้บ้าง
อืม
เห็นบอกว่ามานั่งอยู่แถวเซเว่นแล้วมันก็มีคลิปสุดท้ายด้วยนะฮะ
ค่ะ
มีคลิปตอนที่คุณตาเสน่ห์อายุ 93 ปีนี่ฮะนั่งอยู่แถวร้านสะดวกซื้อแล้วแกจำอะไรไม่ได้ว่าแกบ้านอยู่ไหนแกจำได้อยู่แถว8 ริ้วฉะเชิงเทรา
ค่ะ
เขาก็เลยถ่ายรูปและเอาไปลงเพจต่างๆเนี่ยฮะ
อืม
ลุงเขาเป็นไรอ่ะ
ลุงเขาจำทางกลับบ้านไม่ได้
คุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้กลายเป็นว่าเกิดเรื่องสลดขึ้นนะฮะจุดเกิดเหตุแถวๆหน้าโรงงานแห่งหนึ่งบริเวณถนนสุวินทวงศ์ขาเข้าฉะเชิงเทราเขตพื้นที่หมู่ 11 ตำบลคลองนครเนื่องเขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดภาพกล้องวงจรปิดมาหน่อยฮะ เรื่องนี้คุณตาตอนแรกเขาหายไป 17 ปรากฏคนกำลังออกตามหาและนี่คือกล้องวงจรปิดวินาทีที่รถกระบะ
ค่ะ
ชนคุณตาฮะ
อืม
คุณตาอายุ 93 เข้าใจว่าน่าจะมีอาการเรื่องหลงๆลืมๆแล้วเดินออกไปกลางถนนตอนดึกๆสุดท้ายถูกรถชนนะช่วงที่เกิดเหตุก็คือช่วงตี 4ของวันที่ 18 นะฮะหลังจากที่พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปคุณตาเอาไว้ได้เป็นภาพสุดท้ายในที่สุดก็คือคุณตาตายแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วที่มันสลดไปมากกว่านั้นนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าคืออะไร คุณตาเนี่ยเสียชีวิตหายออกจากบ้านครอบครัวติดต่อไม่ได้จนเขาต้องประกาศตามหา
ค่ะ
แล้วมาเจอว่าคุณตากลายเป็นศพ
อืม
ปรากฏตาเสน่ห์มีลูก4คน
ค่ะ
ภรรยาเขาเนี่ย เขามีภรรยา2คน
ค่ะ
คนแรกเนี่ยเลิกกันไปแล้วและมีลูกกันทั้งหมด5ลูกคนหนึ่งพิการคุณตาดูแลอยู่
ค่ะ
ส่วนลูกอีก4คนสมบูรณ์ดีทุกอย่าง
อืม
แต่ไม่ได้อยู่กับคุณตาอันนี้ไม่ว่ากันแต่หลังจากคุณตาตายเขาก็เลยพยายามตามหาครอบครัวของคุณตาให้ไปติดต่อขอรับศพเพราะเมียคนปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณปราณีก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
วันนี้เองเนี่ยเขาบอกลูก4คนเขาพยายามติดต่อไปคนโตบอกปฏิเสธเดินทางมารับศพพ่อไม่ได้เพราะติดธุระอยู่ต่างจังหวัดส่วนคนที่2บอกว่าคุณคือมิจฉาชีพติดต่อโทรศัพท์ไปแล้วบอกไม่เชื่อว่าพ่อตายวางสายคนที่3ติดต่อไม่ได้แล้วก็คนที่4เห็นบอกก็ติดต่อไม่ได้จนสุดท้าย
อืม ค่ะ
เหลือแค่คนพิการน่ะ ที่คุณตาต้องดูแล
อืม ค่ะ
และปัจจุบันเนี้ยใครจะดูแลต่อล่าสุดเราไปเจอคุณปราณีฮะเป็นภรรยาคนที่สอง
ค่ะ
ที่แกบอกว่าตาหายออกจากบ้านตั้งแต่17พยายามออกตามหาไปร้องเพจต่างๆแล้วบ้านเนี่ยอยู่แถวๆสุขาภิบาล5ตาออกไปไหนเนี่ยไม่รู้จริงๆและเข้าใจว่าตาเนี่ยน่าจะไปเรียกแท็กซี่แล้วบอกว่าไปแถวๆ8ริ้วเพราะแกจำได้ว่าบ้านอยู่แถวนั้นจนสุดท้ายไปถูกรถชนวันนี้เนี่ยคุณปราณีส่งภาพมาให้เราดูด้วยถูกไหมเป็นภาพที่แกเคยวาดรูปผลงานต่างๆอ่ะเป็นผลงานศิลปะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันจะมีผลงานนี่ฮะวิธีเขียนภาพสัตว์ เสน่ห์ธนารัตน์สลิดเห็นใช่ไหม นี่คือฝีมือแกนะฮะ หลังจากนั้น มีอีกฮะ ภาพในอดีตที่แกเคยสร้างผลงานเอาไว้4พยัคฆ์เอาตรงๆผมก็เกิดไม่ทันนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไอ้พวกภาพต่างๆเห็นบอกตาเป็นคนวาดด้วยตัวเอง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักกันแต่เวอร์ชั่นนี้ไม่แน่ใจหลายคนอาจจะไม่ทันแต่คุณพ่อคุณแม่น่าจะทันปลาบู่ทองฮะ
อืม
ผมเองอะทันดูและ
ค่ะ
รู้เรื่อง สังทองก็มี เนี่ยฮะ เชื่อไหมล่ะว่าจะเป็นผลงานของคุณตาท่านนี้เปิดภาพตาเมื่อคืนหน่อยฮะที่ตอนที่พลเมืองดีไปถ่ายคลิปเอาไว้แล้วพยายามจะ ประชาสัมพันธ์ว่าใครเป็นญาติสุดท้ายญาติไม่ทันได้มาเจอยังไม่ทันได้เห็นเพจเพราะคนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้น
ค่ะ
อยู่สองผัวเมียกับคนพิการหนึ่งคน หลังจากนี้บอกอยากให้ลูกๆมารับผิดชอบหน่อยสำหรับคุณตาเสน่ห์มาจัดงานศพมาดูแลเขาหน่อยเป็นวาระสุดท้ายฟังเสียงภรรยาคุณปราณี
ไม่มีแรงเลยค่ะ สงสารโอ้ไม่มีแรงก็ไม่คิดว่าจะไปไกลขนาดนั้นไง พอรู้ว่าไปแท็กซี่จะจำไม่ได้แล้วยายก็ไม่ตกใจอะนะคนเราอยู่ด้วยกันเคยมากินข้าวด้วยกันทุกวันก็ ไปให้ไปดีไอ้อ๋องก็ดูแลให้อยู่ แบบให้ไปสบายให้หายห่วงสงสาร แบบว่าเขาไปอย่าหมดห่วงเลยก็ให้ตังอ๋องอยู่ ขอให้ไปดีว่าดินเปิดทางให้สงสารเนาะคนทำคนซื่อคนทำมาหากินนะคะ สงสาร ไม่มีแรงเลยค่ะ
อืม
เบื้องต้นแสดงความเสียใจด้วยและลูกๆฟังข่าวอยู่นะฮะคุณตาเสียชีวิตแล้ว รับศพท่านด้วย